ไขความลับ Manifest ยังไงให้ได้วีซ่าไปต่างประเทศ ครูตื่นเต้นมากๆนะคะที่จะมาแชร์อันนี้ เพราะว่าล่าสุดครูเพิ่งได้วีซ่าไป Working Holiday ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ เย้นะคะจะบอกว่าครูเองเนี่ยเป็นคนที่มีความฝันตลอดเวลานะคะ ว่าอยากใช้ชีวิตที่ต่างประเทศค่ะ นั้นเนี่ยอันดับแรกเลยค่ะ ครูเป็นคนที่มีความเชื่อมากๆค่ะ ว่ายังไงครูก็ต้องได้ไปอยู่ต่างประเทศอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าใครที่มีความคิดแล้วว่าเออฉันอยากจะได้สิ่งไหน ให้คุณเชื่อไปก่อนเลยค่ะ ว่าคุณได้สิ่งนั้นแน่นอนอันดับที่2นะคะที่ครูทำก็คือครูนั่งสมาธิค่ะครูจะนั่งสมาธิแบบ manifest นะคะคือนั่งสมาธิแล้วก็เห็นภาพตัวเองในอนาคตที่เราต้องการนะคะครูจะรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนคนนั้นไปแล้ว ฉันได้อยู่ในสถานการณ์นั้น ฉันรู้สึกแล้วว่าเออเนี่ยการอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงชีวิตครูเป็นยังไงบรรยากาศที่นั่นเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือให้คุณคิดถึงบ่อยๆค่ะ ระหว่างวันเนี่ยที่ครูนึกขึ้นได้ครูจะนึกว่าโอเค ยังไงฉันก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศแน่นอน ครูก็นึกนึกนึกนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยสถานการณ์ต่างๆ ก็โยงเข้ามาทำให้ครูเนี่ยได้มีโอกาสได้ไป working holiday ที่ประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ จะบอกว่าจริงๆเนี่ยครูเองก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้วีซ่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเออตัวเองมีน้องหมาเนาะแล้วเราก็ไม่น่าจะไปได้เราต้องดูแลเขานะคะแล้วเพื่อนที่บริษัทเนี่ยก็พยายามชวนนะคะว่าเฮ้ยไปปังไปเถอะไปเถอะไปกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ครูก็เอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะเรามีน้องหมาทำยังไงดีนะคะ แล้วอยู่วันดีคืนดีอยู่ๆน้องหมาก็เข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไป ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้ครูเนี่ยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเออเนาะหรือครูจะเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แล้วก็บังเอิญนะคะ ในอีก1เดือนถัดไปเนี่ยเขาถึงจะเปิดรับสมัครโควต้า Working Holiday พอดีเลย ซึ่งครูก็คุณสมบัติครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินในบัญชี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษที่ครูเนี่ยมีไปจบปริญญาจากป.ตรีเป็นนานาชาติอยู่แล้ว แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ครูก็รวบรวมเอกสารแล้วก็ส่ง แล้วก็ครูก็สามารถกดโควต้าได้ด้วยนะคะ จากคนกดเป็นหมื่นก็ตัดมาเป็น 4,000 นะคะ แล้วก็รอบสุดท้ายก็คือตัดเหลือ 2,000 คน ซึ่งครูเองก็ผ่านทั้งหมดเลย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งตรวจสุขภาพ ตรวจไบโอนะคะ แล้วก็ยื่นเอกสารทั้งหมด submit ก็เพิ่งได้ grant นะคะ เมื่อวานนี้เลยสดๆร้อนๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะ manifest ในเรื่องไหนในแบบที่คุณต้องการเนี่ยก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะคะ เพราะว่าการสร้างอยู่ในตัวของคุณเอง ความคิดแล้วก็การกระทำของคุณก็จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ครูมะปรางเป็นกำลังใจทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ